ผมใจ๊เครื่องตัดหญ้ายี่ห้อมิตซูฟูจิครับ ตัวนี้ใจ๊มา 3 ปี๋กว่าแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ อยู่กับวิถีบ้านนาแหมเหมือนเดิมเหมือนเก่าครับ วันนี้ก็ปาป้อแม่ปี้น้องมาตัดหญ้าฮ่องแปงพริกจี้นะครับ ตี้คลิปก่อนผมได้ทำคลิปลงไปครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ก็มีป้อแม่ปี้น้องถามหลายคนนะครับ ว่าใจ๊เครื่องตัดหญ้ายี่ห้ออะหยังนะครับ นี่ครับ ผมใจ๊เครื่องตัดหญ้ายี่ห้อมิตซูฟูจิครับ ตัวนี้ใจ๊มา 3 ปี๋กว่าแล้วครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ซื้อมาในราคา 1,750 บาทครับ ตอนนี้อาจจะขึ้นจะลงก็ ผมจะแปะลิงก์ไว้หื้อป้อแม่ปี้น้อง ป้อแม่ปี้น้องก็กดเข้าไปผ่อได้นะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ มิตซูฟูจิ เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายสายแข็งครับ ใจ๊สารพัดประโยชน์นะครับ ครับ ผ่อกั๋นใก้ๆ ครับ ครับ หน้าต๋าเป๋นจี้ครับ ครับ ตัดหญ้าฮ่องสวนพริกอยู่นะครับ ตัดหญ้าสารพัดนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ตี้กำอธิบายวิดีโอ แล้วก็ตี้คอมเมนต์นะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ เป๋นเครื่องตัดหญ้ามิตซูฟูจิ เป๋นเครื่องสองจังหวะ 2.4 แรงม้าครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ทนทานครับ ตี้ผมได้ทำคลิปหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ฮับชมนะครับ เครื่องนี้ผมใจ๊มา โอ้ ครับ อดครับ มีความอดทนครับ ครับ ป้อกำลังจะตัดหญ้ากั๋นอยู่นะครับ เป๋นเครื่องสองจังหวะเนอะ ป้อแม่ปี้น้องครับ ดูครับ ดูหน้าต๋าของเครื่องครับ ครับ ป้อกำลังตัดหญ้ากั๋นอยู่นะครับ เป๋นเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายสายแข็งนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ก็ใจ๊ดีนะครับ ก็แนะนำหื้อป้อแม่ปี้น้องตี้สนใจ๋เครื่องตัดหญ้าราคาบ่เกิน 2,000 บาท มีประสบการณ์ครับ ก็เลยแนะนำหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นนะครับ เพราะว่ามีอาชีพเกษตรกรตวยกั๋นนะครับ กดลิงก์เข้าไปผ่อก่อนครับ สนใจ๋ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ผมซื้อมาในราคา 1,600 กว่าบาท หรือว่า 1,700 บาทครับ จ๋ำราคาบ่ได้ครับ แต่บ่เกิน 2,000 บาทแน่นอนครับ ใจ๊ทนใจ๊ทานครับ ป้อกำลังตัดหญ้าข้างแปงครับ ครับ มาผ่อ ป้อผ่อเล็กเดียว ผ่อเล็กเดียว เดี๋ยวก่อนเนอะ ท่านผู้ชม ผ่อในหน้าต๋าเป๋นจี้ครับ นี่ผ่อขาบข้าวเม่าครับ บ่หลุบ่เสียนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่มีบางคนถามว่าใจ๊เครื่องอะหยังครับ ตี้ใจ๊ตัดฮ่องพริกนี่ครับ เครื่องหน้าต๋าเป๋นจี้ครับ มิตซูฟูจิ ขนาด 2.4 แรง เครื่องสองจังหวะ แบบสะพายสายแข็งครับ เอาป้อลุยต่อเลยครับ เอฟซีผ่อครับ นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ตี้มาแนะนำเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายสายแข็งตี้ผมได้ใจ๊ มีความอดทนนะครับ ก็แนะนำหื้อพ่อแม่พี่น้องจะได้ใจ๊ตวยกั๋นนะครับ เครื่องตัดหญ้ามิตซูฟูจิขนาด 2.4 แรง เป๋นเครื่องสองจังหวะ แบบสะพายสายแข็งครับ ขนาดนะครับ พ่อแม่พี่น้องเข้าไปผ่อเน้อครับ ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุผู้จุคนนะครับ ตี้คอยติดตามชมคลิปของผมนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ